ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Anno 1800 ใน part ที่ 24 นะครับ หลังจาก part ที่แล้วจบไปนะ ตอนนี้เราก็มีกองเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ฮะ มี ship line ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 8 ลำป่ะ แล้วก็เรือ Battle Cruiser 1 ลำนะครับ มี Battle Cruiser กำลังต่ออยู่อีก 1 ลำนะ ก็ใช้เวลาอีก 5 นาทีนะครับ โดยประมาณ ไปดูเมืองกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าเมืองมีอัปเดตอะไรบ้าง นี่ฮะ เมืองครับขยายขึ้นมาพอสมควรนะ ด้านล่างโซนด้านล่างตรงนี้ก็อัปเกรดบ้านขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพิ่มจำนวนของinvestor เข้าไปนะทำให้เรามีแต้ม influence point เยอะนะครับ แล้วก็เอาไปละลายกับกองเรือเป็นที่เรียบร้อยนะ ตรงนี้ก็เพิ่มโรงงานไฟฟ้าเข้าไปแล้วนะฮะ ก็มีไฟฟ้าทั่วถึงดีนะครับ ดีเยี่ยม ที่สำคัญคือกาแฟเรามีปัญหาฮะ กาแฟหมด จริงๆสร้างเพิ่มไปแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังขนส่งไม่ทันเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักเงินเราน่าจะเพิ่มกว่านี้อีกนะครับ รวมถึงตัวของแหวนด้วยไหมอ๋อแหวนได้แล้วนะ โอเค ทีนี้นะครับ กลับไปดูตัวของ Scholar นิดนึงนะ Scholar นี่อัปเกรดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายถึงว่าเขามีแต้ม1,000เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็เรียกว่าอะไรนะ research ไปอีกรอบนึงแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือ research รอบที่ 3 แล้ว ก็คือถ้า research รอบนี้เสร็จนะครับ เราจะสร้าง Scholar ได้ 15 หลังนะครับ ก็เราไปสร้างอีก 5 หลังเพิ่มเติมมันก่อนดีกว่า Scholar มา 5 หลัง ใส่ไปก่อนเลย พับเข้าให้ ทีนี้นะครับเราก็สามารถสร้างรองเท้าบูทได้แล้วเนาะมันเป็นรองเท้าหนังเลยเนาะรองเท้าหนัง ใช้ไฟเปล่าวะใช้ไฟจะ improve ได้ โอเค ผมสร้างตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาพื้นที่ให้เขานะ อาจจะอยู่บริเวณเกาะนี้ หรือไม่ก็เกาะใหญ่ตรงนี้นะครับ เนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ใกล้ๆกันเนี่ยแหละครับ เขาสร้างได้เยอะเปล่าวะรองเท้านี้ พอไหมอ๋อ1โรงงานบ้าน10หลังยังได้อยู่นะครับ น่าจะประมาณ15ก็ยังได้อยู่มั้งเนี่ยแบบนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว เรือเราเสร็จพอดีนะ Battle Cruiser อีกลำหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับใน part นี้ผมจะมาไล่เก็บสีน้ำเงินให้หมดเลยนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงเกาะหลักเนี่ยจะสู้เขาได้ไหมนะ เพราะว่าเกาะหลักสีน้ำเงินก็ค่อนข้างแน่นนะครับ นี่ครับผมใช้ระบบทุนนิยมเข้าสู้ฮะ ผมไปช้อปปิ้งมาเว้ย แล้วก็ได้ item เพิ่มความอึดมาพอสมควรนะ ใส่เข้าไปก่อน ใส่เข้าไปก่อน เอา Battle Cruiser เป็นแท้งเหมือนเดิมนะ ใส่ item เพิ่มความอึดฮะ เพิ่มความอึดเข้าไป ใส่ speed นิดหน่อย โอเคพอ ใส่แค่นี้แหละ ใส่ได้แค่นี้ดิใส่อีกไม่ได้แล้วนะครับ item ประเภทเดียวกันใส่ได้ด้วยแฮะ โอเค ใส่ item ประเภทเดียวกันได้ด้วยนะเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกัน โอเคฮะ น่าจะโคตรอึดไปเลยลำนี้ เลือด 10,000 จากเดิม 6,000 ฮะ โอ้โห บึกบึน งั้นลำนี้ก็ใส่อะไรได้บ้าง เหลืออันเดียวอ่ะ หมด ของหมดฮะ โอเค แท้งลำเดียวก็ได้มั้ง
New orders.
หมดแล้ว ต่อไปก็ใส่ Ship the Line ครับ ใส่ปืน ใส่เพิ่มระยะเข้าไป ก็มีแค่นี้ อ่ะ โอเค damage เดิมจาก 56 นะครับ กลายเป็น 75 ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ทีนี้เราไปเลยฮะ จะเริ่มจากเกาะทางขวาสุดก่อนนะครับ เกาะนี้ เหมือนว่าสีดำเนี่ยเขาก็ช่วยตีอยู่นะ เขาแบบ เขาตีกันอยู่แล้วเนี่ย เขาก็แบบแซมๆกันอยู่ตลอดเวลานะฮะ
I'm going to kiss her face.
เนี่ยใส่กันนัวๆไป โอ้โห มันยิงหน้ายิงหลังว่ะ สุดจัดลำนี้ ระหว่างที่รอเรือไปถึงสีน้ำเงินนะครับ ตัวของสกอล่าก็ unlock โรงงานขั้นต่อไปแล้วฮะ อะไรครับเนี่ย สร้างได้ที่ New World ด้วยเหรอ ที่เดียวเลย หมวกก็คือหมวกของ New World เลยนะ ส่วนสูตรนี่สร้างที่นี่ แต่ของที่นี่ไม่มีสักอย่างฮะ โอ้โห อ่ะ ผมสร้างให้ก่อนแล้วกันนะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าพอจะมีผ้าฝ้ายเหลืออยู่บ้างนะครับ ใช่เปล่าวะ นี่ไงเรามีผ้าฝ้ายอยู่นิดหน่อยเนาะ งั้นผมล็อกก่อนเลยแล้วกัน ผ้าฝ้ายล็อกไว้200นะฮะ ห้ามเอาออกต่ำกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องแลกตัวของผ้าลินินมา ผ้าลินิน ไอ้ตรงนี้ก็เต็มแล้วด้วยสิ ผมเอานี้ออกดีกว่า ผมเอารำออกนะครับ รำนี้น่าจะไม่ต้องใช้แล้ว ผ้าฝ้ายแลกอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวแลกผ้าลินินมาด้วย เอาไม้มาแลกเหมือนเดิมนะ ไม้มา แล้วก็ลินิน
I like people with a coarse air.
ไหนวะนี่ เอาให้เท่ากันแล้วกันนะครับ175ไป โอเค เรียบร้อย ส่วนหมวกนี่ก็ต้องเอามาจาก New World อย่างเดียวนะฮะ ผมมีเรือมาจาก New World ป่าวะ เรือที่มันว่างๆอ่ะ มีเรือขนกาแฟฮะ ไอ้ลำนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ด้วย ผมมีเรือของ New World จอดอยู่ว่างๆหนึ่งลำ นี่ไงลำนี้ ผมเกือบไป
Unfurl the sail.
โชคดีที่จอดไว้ อ่ะ เกาะไหนมีหมวกเยอะๆบ้างวะ เกาะนี้หมวกเยอะไหมอะ เกาะนี้มีหมวก16นะครับ แต่ประชากรค่อนข้างเยอะอยู่นะ
Wise to take time to learn the nuances.
หมวก ต้องสร้างเกาะนี้แหละ เพราะว่าเกาะนี้ปลูกผ้าฝ้ายไว้นะครับ งั้นต้องสร้างหมวกเพิ่ม สร้างเลยเพื่อน สร้างเลยครับ หมวกใช้ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายมีอยู่แล้วเนาะ ผ้าฝ้ายมีอยู่แล้ว ผลิตโอเค พอใช้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราส่งหมวกกลับไปที่ซังเคียนเลย เอาไปเท่าไหร่ดีวะ ทีละ100ทีละ150แล้วกันนะ อ่ะ ให้200ไปเลย ไหนๆก็ไหนๆทีเดียวไป เอาให้รอโหลดจนเต็มแล้วกันเนอะ ส่วนขาลงนี่ไม่ต้องแล้วกันนะ ให้โหลดจนเต็มอย่างเดียวพอ เรือโดนโจมตีแล้ว เข้า ลึกเกินเหรอ
Ready for action.
ไม่ลึกแต่มันออกมายิง
Battle cruiser on the warpath.
จาน อย่าทำแบบนี้ ผมมีหลายลำนะแต่ผมยังมาไม่ถึงรอแป๊บ เลยผมอยู่ข้างหลังนะเห็นไหมเห็นไหมหึม
Battle cruiser ready.
ไปฮะยิงมันครับ ยังไงเราก็เป็นเรือเหล็กนะเพื่อนเลือดแข็งโป๊ก
Have orders for us.
7,000 กับ 9,000 ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมติ๊กให้เขาเป็น
Stations.
Passive Defense ไปเผื่อไอ้ลำนี้มันถอยนะเขาจะได้ไม่ไหลตามเข้าไปเนาะ สกอร่านี่สูตรนี่เป็น need นะครับส่วน หมวกนี่เป็น happy ดังนั้นหมวกก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะแต่ได้แต้ม Research Point นะครับ ก็ยังจำเป็นอยู่ดี คือแบบแต้ม Research Point มันตันน่ะเราต้องเพิ่มประชากร scholar ให้ถึง500คนนะครับเขาจะปลด limit เพิ่มขึ้นไปอีก 1,000 ก็จะเก็บได้เป็น 2,000 ตอนนี้เราก็ต้องรอตัว ของสูตร
I'm missing particular materials.
รอผ้าลินินมา ดังนั้นละลายแต้ม research เล่นฮะมันตันฮะ
This is the research in.
อันนี้แล้วกันนะไปต่อ เลือกสุ่มๆไปฮะ ใช้ให้หมดหมดไป โอเคหมดแล้วไปหาสีน้ำเงินดีกว่าครับมาแล้วเพื่อนผมมาตามนัดแล้วฮะ ไปครับกองเรือที่2ฮะเข้าไปยิงบิ๊กเบตตี้เขาก่อน
Fleet on point.
ส่วนกองเรือที่1ครับ ไอ้ที่ซ่อมนี่ซ่อมเบตตี้ไม่ได้เนาะ กองเรือที่1ไปเข้าด้วย เราจะเสียเปรียบหน่อยๆนะฮะตอนเข้าเพราะว่า เราเข้าแบบสวนลมนะแต่ตอนออกนี่เราแบบตามลมได้นะครับ
Ship under attack.
ก็เข้าช้าออกเร็วแล้วแหละ
Ready for action.
ต้องพลิกเรือแบบพลิกเรือ ตามสูตรให้กระบอกแหลมมันยิงได้ โอ้โหจาน มึง damage เท่าไหร่ครับเนี่ ย
Prepare to fire.
ตอนเล่นไอซีรีส์ที่แล้วมันไม่แรงขนาดนี้เปล่าวะ
Battle cruiser ready.
หรือยังไงหรือผมจำผิด มันแรงมากเลยเนี่ย จมอีกปะเนี่ย
Battle path set.
หรือว่าแบบเขารับหลายกระบอกวะมันเลยแรงจัด ป่ะเป็นไปได้ โอ้โหแล้วแบบเส้นสีน้ำเงินนี่ก็มองยากยากนะ
Got to do our best.
ออกไปเพื่อนออกไปออกไปชิวๆยิงมันยิงมันเรามีเรือตั้งเยอะ ยิงมันก่อนที่มันจะยิงเราจม แตกไปดิแตกไปดิ เรียบร้อยละมาละ ทีของข้าละพ่อหนุ่ม เนี่ยเพราะว่าลุงไม่ซื้อเรือดำน้ำ <laughs> ลุงเลยจะแพ้ผม
Cruiser on the warpath.
ไปครับน่าจะสบายแล้วล่ะก่อนนี้นะไม่มีอะไรแล้ว ชิล สัญญาหยุดยิงกับโจรสลัดหมดนะครับ เดี๋ยวผม ต่อแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็นะครับตอน นี้นะฮะ
You're right. We need some perspective.
ผมกำลังพยายามตีสนิทซีปึกกับโจรสลัดโอเวิลด์นะ ผมอยากเป็นแบบผู้ค้ากับเขาอะ
Aye. We'll tough up the old.
ผมจะซื้อ item พวกอาวุธอะ
Your harbor is under attack.
ได้ไหม เอาเรียบร้อย ยึดเกาะได้ก่อนนะฮะ
Bound to pull our logs.
ยึดมา Influence Point แค่4โอเค ของเต็มเลย
Aye.
เดี๋ยวเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ
Surely the decisive blow. No need to rub it in, is there?
ก็ไม่ค่อยมีของดีเท่าไหร่นะ มีพวกแบบเป็น material การก่อสร้างและเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
More than ready.
ก็มีปืนใหญ่มานิดหน่อยเมื่อกี้ นี้เหลือคอนกรีตอ่ะ ใส่เข้าไป เต็มไหมเพื่อนเต็มยัง
Ship of the line reporting in.
ของเยอะอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะ แต่ไม่ใช่ของที่เราต้องการไง ไอ้พวกของก่อสร้างเราแน่นอยู่แล้วอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะ
Moving in convoy.
ส่งกองเรือไปที่ New World แล้วกันนะ จะไปไถ New World ก่อนนะครับ เหมือนว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เหมือนว่าตัว เดือน 3 ปี 2022 นะครับ จะมี DLC ตัวใหม่ ที่เป็นเกี่ยวกับ New World มานะ ผมจะไปไถ New World ก่อนแล้วกันนะ ขอพื้นที่เล่น DLC ตัวใหม่นิดนึง มาแล้วครับผม กองเรือผมฮะ เรียบร้อย เหมือนว่าจะมีอะไรนะ Battle Cruiser 1 ลำนะฮะ
Stations!
ตกขบวนไป น่าจะยังอยู่กลางทางฮะ สักพักคงเข้ามานะฮะ ตอนนี้ก็เหลือ Battle Cruiser 1 ลำนะครับ แล้วก็ Battle Ship อะไรนะ Ship of the Line อีก 8 ลำเนาะ โอเค ผมจะซัดจากเกาะนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เกาะล่างสุดของเขานะครับ มา ให้กองเรือมาก่อน
Fleet en route.
ลมเป็นใจด้วยนะครับ พัดลงใต้นะ แป๊บเดียวก็ถึง
Keep the masses suppressed and our troubles will soon.
แล้ว แล้วก็ดูจากป้อมปืนที่นี่แล้วเขาก็ยังเรียกว่าอะไรอะยังประมาทไม่ได้นะฮะ เอาเข้าไปทะเลทะล่าอาจจะจมได้ป้อมปืนเขาแบบโคตรเยอะเลยว่ะ ขนาดเกาะเล็กๆก็ยังมีป้อมปืนนะฮะ แถมตรงนี้มีที่ซ่อมอีกต่างหาก ให้ตายเถอะ มาแล้วให้ Battle Cruiser เข้าไปก่อนเลย เข้าไปแทง อันที่ลึกที่สุดน่าจะเป็น Trading Post นะ ก็ต้องเข้ามาตรงนี้ก่อน
Pumping smoke, Admiral.
โอเค กองหนึ่งไป เพื่อนเร็วเข้า
Ship under attack.
ตัวแทงโดนแล้ว กองหนึ่งครับ เอากองหนึ่ง
Fleet moving in convoy.
มันไม่ใช่หนึ่งที่นี่หรือไงวะกดไม่ติด เปลี่ยนเป็นกองหนึ่งที่นี่ใหม่ 1 2 โอเค ไปเข้าไปยิง
Fleet, prepare to fire.
เปิดมุม ยิงซะ อีกลำหนึ่งเราอยู่ไหนวะเนี่ย Battle Cruiser อีกลำหนึ่งอยู่นี่ฮะ กลางทางลอยตุ๊บป่องมาอยู่ โอเค น่าจะจัดการได้ก่อนนะ มีลำไหนยิง
Aye.
โอ้โห มียิงอันนี้ด้วยครับ มีปืนยิงใส่ Ship of the Line ด้วย 2 ลำ ไม่ใช่ดิ 2 กระบอก ยิงใส่คนละลำกัน เดี๋ยวแว้นเอาไว้ก่อน หนีไปก่อน เพื่อความปลอดภัย เอาชัวร์ไว้ก่อน ยิงมันเพื่อนยิงมันนั่นแหละยิงมัน
We are somewhat lamed.
สองลำนี้ก็หนีเลยเพื่อนหัวซุกหัวซุนหนีไปครับ แค่เลยแนวสันเขาไปก็น่าจะรอดละ
Fleet en route.
แตกยังโอเคไปยิงป้อมปืนเพื่อนเฮ้ยยิงที่ซ่อมก่อน อย่ายิงมันถ้าลงท่าเรือ มันไม่ยิงเรา
Enemy target established.
ยิงกันที่มันยิงเราก่อน นั่นแหละใส่ไปใส่ไปสองลำ นี้พ้นแล้วชัวร์
Fleet awaiting orders.
กลับมาช่วยเพื่อนมา เขาเหลือปืนอีกแค่2กระบอกนะอันนี้กับอันนี้ ถ้ารวม trading post ด้วยก็เป็น3นะครับ เอาอันแรงก่อนเพื่อน ยิงอันแรงก่อน โอ้โหเกือบพังเลยทีเดียว เราได้ไอเทมเพิ่มความอึดมาช่วยนะก็สบายขึ้นเยอะนะครับ ไม่งั้นต้องแบบหนีหัวซุกหัวซุนตลอด
Fleet on target established.
สุดท้ายแล้วไป trading post ไป ขอเร่งความเร็วนิดนึงแล้วกันเนอะไม่น่ามีอะไรนะครับไม่น่าจม มั้งนะ เอาออกมาก่อน <laughs> เพื่อความชัวร์ ออกมาก่อนแล้วกันเพื่อน
Enemy's resistance is crumbling.
โอเคได้แล้วละ
Why bother now? You've got everything.
เรียบร้อย ยึดมาครับใช้18แต้มเราติดลบอีกแล้ว
What have you done?
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธีการเอาคืน
Fleet moving in contact.
เกาะต่อไปครับเกาะนี้ปืนโคตรเยอะ
Just go waltzing in.
ไหวไหมเนี่ย เรามีเรือแท้ง2ลำแล้วนะครับเรือแท้งเรา
Fleet embarking.
ลำหนึ่งอยู่นี่อีกลำหนึ่งโอ้โหสภาพไม่ต่างกัน เดี๋ยวเอากระจกลงก่อนนะกระจกลงจากเรือ เอาของเข้าเกาะไป แล้วก็ไปรวมกับเพื่อนด้านล่าง แต่ดูจากทรงแล้วผมว่าน่าจะต้องเข้าก่อนว่ะรอน่าจะนานเกิน กี่กระบอกวะ1 2 3 4 5 6 7 8 8กระบอก8กระบอกกระบอกละ100รับได้ประมาณ3ชุด3ชุดนี่คือต้องไปเลยนะไอ้ลำนี้เอาไปไกลๆก่อนเพื่อน
Let the sails fill.
นะเราช้าสุดอะจอดซะหน้าเชียว ป้อมอันที่ยิงได้ไกลที่สุด ถึงแล้วนี่หว่า งั้นผมเข้าไปยิงเลยแล้วกันนะ ถ้าผมแบบลุม burst เขาจะทันไหมแบบไม่ต้องยิงไอ้ที่ซ่อมอะลองดูนะ
Fleet engaged. I reckon I could make you cry.
เข้าไป burst เลยเพื่อน
Ship under attack.
ทันปะวะ ลำไหนโดนลำขวาโดน แล้วก็ลำไอ้ Battle Cruiser โดน
Is out of control.
ต้องเอาออกก่อนนะนี่มันบางเกินนะ เอาทางนี้ก็ได้เพื่อนทางซ้ายก็ได้ ออกมาออกมาพลิกออกมา แล้วก็ลุมยิงไป ได้ไหมวะ
Ready.
ไหวไหม ก็เห็นรถอยู่นะเล่นรถอยู่นะหมายถึงของผมอะหายไป 2 ลำแล้ว
On our way.
วนกลับไปเพื่อนวนกลับไป ออกเร็วๆออกเร็วๆจาน ไม่ทันได้เลยว่ะจมมันลำซ้ายสุดจมแล้ว
Set sail.
A ship was destroyed.
ไปแล้ว1ฮะ โอเคได้นะจริงๆได้นะอาจจะ มีแลกเลือดกันนิดนึง อันไหนเป็น cannon อีก นี่ไงนี่ไง cannon ทั้งนั้นเลย
Prepare to fire.
ถอยก่อนเลยครับ อย่าไปยิงเรือขนส่งมันเพื่อน จะยิงเมื่อไหร่ก็ได้ลำนั้นน่ะ ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนเฮ้ยสีดำเอาเปล่าช่วยหน่อย
Fleet ready.
สีดำครับ จานโอ้ แม่งจะถึงหน้าบ้านอยู่แล้ว เข้ามาช่วยยิงก็ได้มั้ง
The fire left ruins behind.
มีไฟไหม้ด้วยครับเอาเข้าไป ลำนี้อยู่ไหนนี้โอเคลำนี้ออกมาแล้วนะวนกลับเข้าไปยิง กลับเข้าไปยิงกลับเข้าไปยิง
Prime every gun.
ออกทันไหมเนี่ยเร็ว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 ผมมันโดนกระบอกข้างหลังยิงด้วยนะครับ เลยเจ็บหนัก
The sails fill.
ผมว่านะ ผมว่านายพวกนี้ <laughs> ออกมาก่อน
Fleet en route.
ออกมาก่อนขอเวลาทำใจนิดนึง จมอีกลำแน่เลยลำนี้ไม่รอด
Are somewhat lame.
A ship was destroyed.
ไปแล้ว2ฮะ
Fleet ready.
ออกมาออกมาออกมาไม่ได้บ่นเพื่อนคลิกผิดโทษโทษโทษ โอเคระยะปลอดภัย ลำนี้ไปอยู่ไหนมาครับเนี่ยโอ้โห จานยิงก็แรงสุด ไปไหนมาไม่รู้
On our way.
ออกมาเร็วเข้าเพื่อ น
Steer us forth.
โอ้ยเข้าไปโดน
A ship
อ๋อจม
was destroyed.
ไม่รอดฮะ แตกหมดปะวะเฮ้ยไม่ ไม่ไม่
Ship under attack.
ลำแท้งมาแล้ว เข้าไปเข้าไป ขอยิงหน่อยขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง อย่าให้เขาซ่อมครับยิงให้แตกถ้าเราออกตอนนี้เดี๋ยวเขาซ่อมแล้วเดี๋ยว ทุกอย่างที่ทำมาจะสูญเปล่า
Ship of the line reporting in.
แต่ถ้าเราตายก็สูญเปล่าวะ โอ้โหมันโดนหนักมาก มันมีอะไรตกมาด้วยอ่ะ ของร่วงเหรอ อ๋อของลำเก่า โอเคฮะทุกคนครับใจเย็นครับ
A ship was destroyed.
เรียบร้อย
Color me a 12-sided buffet.
ออกมาเพื่อนออกมาเก็บปืนลอกมาเร็วเข้า
Pumping smoke, Admiral.
โอ้ยโดน มาเลยออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาพักหายใจก่อน
Churning water, Admiral.
ฮูซ่าก่อนเพื่อน สภาพนี่คือแบบ ล่อแร่ เหลืออะไรบ้างวะอ๋อป้อมนี้อ๋อเหลือ3ป้อมเป็นแคนนอนหมดเลยด้วย โอ้ยแย่แฮะ
Fleet awaiting orders.
อาจจะไม่ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย คือแบบเรือมันจมไง เราเหลือเราแบบเสียไปครึ่งหนึ่งแล้วเรามีชิปละลาย8ลำใช่ไหมตอนแรกตอนนี้เหลือ4แล้วครับ แล้วเขาก็ยังซ่อมอยู่ด้วยอ่ะเหลืออีก3ป้อม ไงดีวะ เอาเรือจากโอเวอร์มาช่วยไหมผมมีเรือจากโอเวอร์อยู่หน่อยหนึ่งแต่ว่า ยังไม่ได้เอามานะให้เขาจอด standby อยู่นี่กะแบบเคลียร์
Aye.
New World เสร็จปุ๊บใช่ไหมเอามาสมทบกับ3ลำตรงนี้ไง แล้วก็จะไปปิดล้อมเกาะหลักต่อ ปรากฏ ว่าประมาทไม่ได้เลยว่ะ
Fleet ready.
ไป New World แล้วกันเพื่อน ไปเจอกันที่เกาะ3ไป โอเคฮะทีนี้เดี๋ยวผมให้3ลำนี้ไปเจอกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องตีใหม่มั้ง ก็ต้องตามนั้นแหละครับเพราะว่าเราไม่ได้อะ โอเคฮะตอนนี้เขาเหลืออีกเท่าไหร่วะอีก50 วิไหมเราจะโจมตีเขาไม่ได้นะครับ
Guns blazing.
ก็คือถ้าอีก50วิเนี่ยไม่มี damage เพิ่มเติมการยึดเกาะรอบนี้ก็จะจบนะ ซึ่งผมจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นครับผมจะเข้าไปตุ๋ย1ครั้ง
Pumping smoke, Admiral.
ถือว่าพอไหมโอเคแล้วเราก็กลับครับ
Engines underway.
เก็บของมาด้วยฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็รออีก3ลำที่จะมาถึงเนอะผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า3ลำนั้นมาถึงแล้วกันนะครับ ระหว่างที่ผมรออยู่นะครับอยู่ๆสีดำเขาก็กินยาฮึกเหิมมาจากไหนไม่รู้ฮะ มียากล้าหาญบวกความฮึกเหิมครับ ดังนั้นนะ
Fleet embarking.
มันพลิกออกว่ะจานเข้าไปดิ จานเข้าผมจะได้เข้าไง ถ้าจานออกเนี่ยผมเขินเลยนะ
Fleet moving in convoy.
จานจะไม่แกงกันใช่ไหม ลำนี้ของจานจะอยู่ตรงนั้นถูกบ่ แน่ใจนะ เอาว่ะ
Fleet en route.
เอาว่ะมันไม่พลิกว่ะเข้าครับ ลำนี้เขาแบบกินกระสุนทุกอย่างเลยนะ เนี่ยโดน2ป้อมนะครับแล้วก็โดน trading post ด้วยโอเคฮะเมื่อ มีคนแท้งครับ
Fleet awaiting orders.
An explosion.
ลุยครับมีระเบิดเดี๋ยวก่อน ช่างมันขอยิงก่อน จริงๆไม่ควรยิงอันนี้เลยอะ ควรไปยิงอันอื่นอะ ได้ไหม โอเคได้เหลือกี่อันเหลือ3 อัน
Fleet, engage.
ผมว่าเดี๋ยวผมขอใช้การเสียสละของสีดำให้เป็นประโยชน์ครับ เราจะจดจำนายบายเพื่อนไปละเดี๋ยวเราน่าจะออกทันนะครับไม่น่าจมไม่น่าจม มันแบบนิดเดียวเอง ออกมา
Stations.
สีดำสวยมากเพื่อน เอาละครับตอนนี้นะฮะเรือ3ลำของผมนะครับก็มาถึงแล้วผมก็ตอดเข้าไปเรื่อยๆนะทำให้ไอ้หลอดตัวนี้มันไม่รีนะครับ
Attention for the Admiral.
ก็ในเมื่อมาถึงแล้วฮะ3ลำนี้ก็ต้องรับบทเป็นตัวแท้งแหละเพื่อน เลือดพี่เยอะสุดเลยฮะ อ๋อนี่มันใส่ได้แค่ steamship ฮะเราใส่ได้แค่แผ่นเหล็กธรรมดานะครับ งั้น ให้ steamship ใส่ไป
Ship of the line reporting in.
2 อัน ก็ได้เลือดเพิ่มมาเท่าไหร่นะ 20% ป่ะ 30% ก็โอเคนะ ดีกว่าไม่มีครับ มา3ลำนี้ ผมจะให้ยิงตัวของบ้านเลยดีเปล่าวะ ยิงบ้านเลย แล้วกันนะช่วยกันลุมบ้านเลยครับ3ลำนี้เข้าก่อนเนอะเลือดเยอะแล้วเดี๋ยวเลือดน้อยๆจะตามไปนะครับ
Enemy target established.
เร็วหน่อยเพื่อน โอ้โห ลำซ้ายนี่โดนหนักฮะ
Prime the rigging.
พลิกหัวรอไว้เลย เดี๋ยวออกด้านหลัง
Set sail.
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นครับเอาแค่แท้งอย่างเดียวฮะ Battle Cruiser โดนว่ะ เฮ้ยไม่ทันแน่เลยเข้าลึกเกิน
Moving to coordinates.
ไม่ทันชัวร์ไม่ทันชัวร์จมจมถุยถุยจม อ๋อ
Is destroyed.
แย่ครับแย่แบบนี้แย่
Enemy target established.
คือแบบบ้านมันเลือดลดเยอะไหมเนี่ยหายไปครึ่งหลอดแล้วเอายิงเข้าไปเพื่อนยิงเข้าไป กระหน่ำครับกระหน่ำเราเสียไปเล่น cruiser อีกลำหนึ่ง
Ship of the line reporting in.
ยิงครับยิงครับ เราสูญเสียเกินไปแล้วฮะเราต้องได้เกาะนี้แล้วล่ะ
On our way.
Trading post แตกไปเพื่อน
On point.
ระเบิดไป เหลือป้อมอีก2อันยิงอันใหญ่ก่อน ผมว่าเราจะไม่มีการถอยนะครับ เราจะแลกเลือดเลยเราจะจมไป1ลำก็ปล่อยมัน แตกไปแล้ว
Is destroyed.
เรือโดนจมฮะแถมเรามีบ้านเราโดนยิงด้วย
Aye.
จบเพอะนะเดี๋ยวเรือผมจะจมหมดครับจานครับ
Fleet in.
โอเคโหยรอดเกือบ ยึดมาเลยครับ35 ระเบิดไปซะ
Contact the Admiral.
ก่อเจ้าปัญหา บอกเลยนะว่า New World ยังขนาดนี้ครับ ไอ้เกาะหลักนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ
Attention for the Admiral.
ไม่ได้ชัวร์ ไอ้เกาะหลักนี่อย่างเวอร์มีเบตตี้2อันไหนนั่นน่ะ
Set sail.
โอเคเก็บของก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตีเกาะเล็กกันต่อนะครับ มา เกาะสุดท้ายแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับกองเรือผมมาถึงเกาะเล็กของสีน้ำเงินแล้ว
Stations!
เกาะสุดท้ายของซังเคนเนาะเฮ้ย ของ New World โดนยิงไหมเนี่ยอยากโอเค ผมว่าตอนนี้นะครับกองหน้าของผมเนี่ย มี4 ลำนะ
Armor holding, Admiral.
ที่พอเข้าไปแทงได้นะครับ ผมก็จะให้เหล่ากองหน้าตัวรับทีนเนี่ย เข้าไปแทงก่อนเลย เอาไปยิงไอ้นี่ก่อนเลยยิงไอ้ป้อมปืนแคนนอนมาเนี่ย
Enemy target established.
ยิงก่อนเลยตัวปัญหานะครับ แล้วก็กองหลังก็ตามมาอีก2ลำเนาะ
Fleet on.
เกาะนี้น่าจะเป็นเกาะที่ง่ายที่สุดละมั้งเพื่อน ถอยมาก่อนครับ
Stealsman.
หลบไปหลังเกาะ โดนยิงอย่างแรง จาน ผมให้ยิงไอ้นั่นไม่ใช่เหรอผมให้ยิงป้อมปืนไม่ใช่เหรอ
Fleet, prepare to fire.
ผมคลิกผิดวะ ยิงป้อมปืนมัน เฮ้ย มันมีที่ซ่อมด้วยเหรอ มันมาจากไหนนี่ โอ้โห อย่างไว ถ้าเราจัดการเกาะนี้ได้นะครับ ผมจะเอากองเรือเนี่ยไปปิดเกาะสีน้ำเงินที่โอเวอร์นะ
Stations!
ผมคงบอกตรงๆว่าคงเข้าไปจัดการเขาไม่ได้อะเขามีปืนเยอะเกินอะผมต้อง ตีซีปึ๊กกับโจรสลัดก่อนอะ
Prepare to fire.
เพื่อหาพวกแบบพวกตอร์ปิโดหรืออะไรแบบนี้มาใช้นะครับ นี่จมจริงปะนี่
Ready for your share?
อันนี้ไง คือผม ทำ quest ไปด้วยนะครับระหว่างที่ให้เรือพวกนี้เดินทางมา
Fleet awaiting orders.
ส่ง quest ไป
A ship was destroyed.
ก็ยังจะ เรือก็จมอยู่ดีนะ ขนาดมันมีแค่ 3-4 อันเนี่ยเนาะ
You shall have a share,
โอเคครับ
just like the
เราได้เงินจาก quest นะ ได้ความสัมพันธ์แล้วก็ได้ item มาอันหนึ่ง ก็ สนใจความสัมพันธ์มากกว่า
Your enemy's resistance is crumbling.
เราจะได้ แบบทำการค้าเขาได้ หมดยังอะ มันแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วอะ
On point.
เราก็ยังอุตส่าห์แตกไปอีกหนึ่งลำนะครับ ลำนี้อะ
We're not sunk yet.
ลำนี้จะแตกไหมอะ ยิงให้พังก่อนได้ปะ ยิงมันเพื่อน ชุดนี้แตกไหม
Fleet ready.
เรียบร้อย ระเบิดแล้ว เฮ้ย หลอดจะหมดแล้วนะ คือแบบบางทีหลอดมัน
We are somewhat lame.
<laughs> บางทีแบบมันถึงเกณฑ์ยอมแพ้แล้วล่ะ แต่ว่าเขาไม่ยอมนะฮะ
Was destroyed.
ก็เป็นอย่างที่เห็นนะ โอ้โห จาน ยึดมา
That's it.
จานเล่น ยิงผมแตกก่อนยอมแพ้
My mother anything.
โอ้ย
You can't just go
โอเค ครับทีนี้สีน้ำเงินก็ถูกไล่ไปจาก
waltzing in.
New World เป็นที่เรียบร้อยด้วยแล้ว
Engines on the way.
เรามาดูไอ้นี่หน่อยดีกว่านะ ไอ้ค่าทางทหารของสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เหลือ 113 แล้ว
You now have the required permit to expand the campus.
แล้วก็ ค่าทางเศรษฐกิจเหลือ 25 นะฮะ ก็เรียกว่าตกต่ำไปเยอะ ส่วนสีดำนะครับ ตอนนี้ทางทหารของสีดำเกือบ 400 นะ น่าจะมีเรือเพิ่มด้วยแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปดูเกาะที่อาร์กติกด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
Attention for the Admiral.
เดี๋ยวมันจะซ้ำรอยสีชมพูไง ถ้าแบบผมไม่ได้รีบไปเดี๋ยวแบบสีดำยึดไปหมดก็ต้องเปิดศึกอยู่ดีเนาะ ก็ยังไม่อยากบวกกับสีดำเท่าไหร่นะครับ กองเรือเขาก็เยอะด้วยแหละ เนี่ย เพราะมีเรือต้ม เตี้ยมเต็มไปหมดเลย
The sea oozes Poison.
ตรงนี้เดี๋ยวผมส่งเรือกลับไปที่โอเวอร์ก่อนนะ ไปก่อนแรกโอเวอร์เพื่อน แล้วก็ดูเรื่องโจรสลัดนิดนึงสิ ความสัมพันธ์
The people celebrate your leadership.
65 นะ ครับ เราทำได้ไหมอ่ะ ยังทำการค้าไม่ได้เนาะ ให้เงินไปให้เงิน
Fine. We'll top up.
66 ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับ น่าจะต้องรอสักพักกว่าจะได้นะ ดูจากสภาพแล้วนะครับ ไม่น่าได้ฮะ มีไอ้ trading post ที่อัพขั้นเต็มแล้วนะครับ แล้วก็มีที่ซ่อมที่ครอบคลุมทุกอันเลยด้วย แล้วก็มีเบตตี้ตรงนี้2อันเนาะ ดูจากทรงฮะ ไม่น่าเข้าได้ครับ ผมก็เลยจะเอาเรือมาปิดล้อมไว้เหมือนเดิมนะ เหมือน แบบมุกที่ทำกับสีชมพูอะแต่ว่าต้องปิดดีๆหน่อยเพราะว่าเขามีเบตตี้นะครับ
New orders?
ที่ยิงแบบโคตรไกล แล้วก็ทุกลำต้องตั้งเป็นpassive defense นะ เขาจะได้ไม่ไหลเข้าไปในโซนของเบตตี้นะครับ
Stations!
โดนเบตตี้ยิงจะตายเอาซะ ต้องแบบออกห่างๆนิดนึง
Set sail!
เผื่อนิดนึง ปิดล้อมครับ ปิดล้อม
We're not sunk yet.
ก็ต้องน่าจะต้องปิดล้อมไปอีกสักพักนึงอ่ะ จนกว่าผม หาไอเทมมายิงถล่มได้นะครับ
Yes, well.
โอเคครับ ก็ปิดไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนอะ ก็ไม่โดนระยะปืนนะ แค่แบบเกือบๆนะครับ มินเมมินเม
Have orders for us.
โอเคฮะ ใน part นี้ก็คงมีประมาณเท่านี้แหละครับ เราไล่ตอดสีน้ำเงินจนเหลือแค่โอเวอร์ที่เดียวนะ กับที่อาร์กติกนะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เกาะสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ โดนสีดำซื้อไปแล้ว3ส่วนด้วยนะ ก็ดีไม่ดีเขาอาจจะซื้อแล้วก็ take เกาะนี้เลยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจับตาดูกันแล้วกันว่าสีดำจะทำยังไงกับสีน้ำเงินนะครับ ส่วนผมก็คงเฝ้ารอต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ